ถ้าพูดถึงแคมปิ้งหรือกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อะ ผมก็จะคิดถึง น่าจะเรื่องอากาศปะอากาศดีอะไรอย่างเงี้ยปะ แต่ผมก็ไม่เคยไปสักครั้งอะนะ แต่ไปดูรีวิวในอินเทอร์เน็ตอะ มีแต่คนอยากไปเจอน้องกวางทั้งนั้นเลยอะ น้องกวางที่เดินไปเดินมาตามเต็นท์อะ ที่ไหนก็ไม่เคยไปละ ลองไปดูสักครั้งดีกว่า
โอเคอีก2 ชั่วโมงถึงเป้าหมายแล้วครับ เป้าหมายถึงจุดหมายแล้วครับ ถึงแล้วนะครับผมจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ เรากำลังจะเข้าอุทยานแห่งชาติแล้ว สองท่านครับ ขอบคุณครับ
อัตราค่าเข้าบริการของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับผม ผู้ใหญ่เนี่ยคนละ40 บาทนะครับผม ส่วนมอไซค์เนี่ย20 บาท อันนี้ที่คือผมเสียไปเมื่อตะกี้ครับ ทั้งหมดผู้ใหญ่2คนมอไซค์1คันก็100 บาทครับผม ที่นี่ก็แปลกนะ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย อากาศก็เริ่มเปลี่ยนเลย ไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะ หรือว่ามันเป็นแบบ มีป่ามีเขามันเลยทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนไป เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอ่ะเราก็จะถึงจุดกางเต็นท์ละ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีว่าข้างหน้าเนี่ยนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ไอเราก็ไม่เคยมาซะด้วย
โอ้โห โอ้โห
เมื่อกี้ครับแอบตกใจนิดหน่อยครับผม ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะกลับหัวไม่ทันแล้วครับ <laughs> น่าจะเป็นแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยหรือมั้งนะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศก็เริ่มดีครับ นักท่องเที่ยวก็เลยมากันเยอะเลยตอนนี้ เต็มเลย
เดี๋ยวผมจะ เซอร์เวย์สถานที่บรรยากาศก่อนนะฮะ เฮ้ย เห็นกวางด้วยเฮ้ย คือเขาเข้ามานอน หลบแดดอะ ของเต็นท์ พี่เขาที่เขากางไว้ จากตรงนี้เห็นนะที่ทางที่เราเข้ามาปึ๊บแล้วก็วิ่งไปนู่นเข้าไปข้างในปุ๊บที่ได้ตรงไหนเลยวะ นี่ได้ตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราขออนุญาตกางเต็นท์ก่อน จุดตรงนี้เลยลุย
ผมรู้แล้วว่าทำไมคนเยอะปกติวันเนี้ย ที่เจ้าหน้าที่อุทยานแจ้งผมมาว่าตั้งแต่ที่มีเหตุการณ์เรื่องช้างอ่ะ วันนั้นที่เป็นข่าวอ่ะ บนจุดกางเต็นท์ผากล้วยไม้อ่ะ ตั้งแต่วันนั้นก็ถูกปิดไม่ให้กางเต็นท์อีกเลย ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่จุดเดียวก็คือจุดกางเต็นท์ลำตะคอง งั้นเดี๋ยวเราแวะไปดูจุดกางเต็นท์ผากล้วยไม้กันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เรา ลงไปดู ที่กางเต็นท์ อีกโซนหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์หมดเลย ไปดูกัน บรรยากาศผากล้วยไม้เป็นยังไงตอนนี้ ลานกว้างเนาะ นี่ทั้งหมดเลยครับ นี่ห้องน้ำ
จุดนี้ก็อย่างที่บอกครับก็คือจุดกางเต็นท์ผากล้วยไม้แหละครับผมแต่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับก็วันนี้ก็ยังไม่เปิดให้กางเต็นท์นะครับ ที่ผมมาดูก็เพราะว่ายังไม่เคยเห็นแล้วก็ยังไม่เคยมาจุดนี้เลยนะครับ ก็เลยมาเดินเล่น นะครับเจ้าที่เขาก็ไม่ได้ว่านะครับให้มาเดินเล่นได้นะฮะแต่ว่าไม่สามารถที่จะกางเต็นท์ได้
ฝั่งนู้นก็มีห้องน้ำฝั่งนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์นะทั้งหมดเลย ตรงนู้นฝั่งนู้นเป็นลานจอดรถ อันนี้ในวันที่เขายังไม่เปิด กางเต็นท์นะ ข้างบนผากล้วยไม้
ทุกที่ในป่าในเขานะครับก็จะมีเจ้าที่เจ้าทางคอยปกปักรักษาอยู่ทุกที่ รวมทั้งสัตว์ป่าทุกตัวด้วย และอีกหนึ่งเสียงครับที่เขาล่ำลือกันมานานที่นี่ก็คือ เจ้าพ่อเขาใหญ่ถ้าพูดง่ายๆนะครับท่านก็คือคนที่ปกป้องรักษาผืนป่าเขาใหญ่ไว้ก่อนที่จะกลายเป็น มรดกโลกอยู่ถึงทุกวันนี้งั้นผมจะเล่าเรื่องราวของท่านสั้นๆให้ฟังครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ผมก็เอามาจากที่อื่นแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังสมัยนั้นนะครับท่านก็รับราชการอยู่ เป็นทหารนี่แหละ แต่นิสัยของท่านเนี่ยเป็นคนรักธรรมชาติมากแล้วก็กล้าหาญมาก วันนั้นน่ะท่านได้ข่าวว่า มีลูกน้องของท่านน่ะ หลบหนีคดี แล้วก็ขึ้นไปบนเขาใหญ่ แล้วก็ไปสร้างที่อยู่อาศัย ไปบุกรุกป่า ถางป่าถางหญ้า พอท่านรู้ข่าวแล้วก็ท่านก็โกรธมากนะครับ จึงไปขอร้องให้หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้ซะ แต่ปรากฏว่าไม่มีใครเชื่อฟังเลย ลูกน้องของแกเนี่ยก็ยังไปหาพรรคพวกนะครับ ที่เป็นโจรด้วยนะครับ มารวมตัวกัน สุดท้ายแล้วก็มีการปะทะกันเกิดขึ้น โจรทั้งหมดก็โดนจับตายทั้งหมดเลย หลังจากนั้นชาวบ้านบนนั้นก็เลยให้ความเคารพแกมาตลอดครับ จนกระทั่ง ปลัดจางนะครับ ได้ล้มป่วยเป็นไข้ป่า เสียชีวิตตอนอายุ 75 ปี ชาวบ้านจึงร่วมกันสร้างศาลเพียงตานะครับผม แล้วก็ได้เชิญดวงวิญญาณของท่านมา สถิตไว้จนถึงทุกวันนี้ครับ
อันนี้เป็นกาแฟแก้วที่2ของวันนี้แล้วนะฮะ เมื่อกี้เราแวะตรงอีกร้านก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเวิร์กอีกเวิร์กหนึ่ง กาแฟที่นี่อร่อยครับ แล้วก็ราคาเหมือนกันหมดทุกที่นะฮะ ถือว่า ผ่าน เช้าๆนะ กี่โมงแล้วเนี่ย 8 โมงแล้ว 8 โมง 9 โมงแล้ว เพราะว่าตอนออกมาเคารพธงชาติ 8 โมง
เดี๋ยวพี่เขากำลังหาเหรียญให้อยู่นี่ไง
เดี๋ยวไปหาอะไร
พี่มีเศษ10 บาทไหมคะ
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะ การมาแคมป์ที่เขาใหญ่นะ นักท่องเที่ยวก็ยังมากันต่อเนื่องแบบไม่ขาดสายเลยอะ ก่อนจะกลับผมก็แวะจุดชมวิวแป๊บหนึ่งแล้วครับ ก็สวยดีนะ ก่อนที่ผมจะลงมาชมวิวข้างล่างนะ ผมเห็นคนกางเต็นท์แถวๆตรงข้ามกับอ่างเก็บน้ำด้วยนะ เยอะเลยนะ น่าจะล้นออกมาจากจุดกางเต็นท์ของลำตะเพลินอะ ปกติตรงเนี้ยมันไม่มีคนเลยนะ แสดงว่าวันนี้คนเยอะจริงๆอะ เมื่อคืนอะเราเจอเม่นด้วยอะ ไม่ใช่แค่เม่นอย่างเดียวนะ กวางตัวใหญ่ด้วย ดูแล้วมันก็สนุกดีนะ เหมือนเราได้มาสวนสัตว์แบบว่าใกล้ชิดอะกับธรรมชาติจริงๆอะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่แบบ ย้อนวัยเด็กเลย
นี่คือ เขาใหญ่ครับผม
เฮ้ย ลิงขโมยของกินปะวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลิงขโมยของกินที่รถอ่ะ
แกะเอง ฉีกเลยเป็นไง ฮะ มาม่า2 ห่อ